ไปที่ผม ได้ปลาในแถวนี้แหละ ตอนเช้ายังมีปูนาเล็ดลอดมาอยู่เห็นไหม หาหาตรงนี้เดี๋ยว เอ้าทำไมเยอะล่ะเนี่ย ตัวใหญ่นะปูนาเห็นไหม นี่ เอาไปกินได้กินได้นะเนี่ยปูนาเมื่อคืนหาตรงนี้แหละ ตามร่องน้ำนี่แหละนะในสวนนี่แหละ อันนี้เป็นต้นทุเรียน ก็ได้พอสมควรนะครับผมเมื่อคืนได้ปลานี่แหละในร่องน้ำนี่แหละ ร่องน้ำเล็กๆนี่แหละที่ผมขุดเอาไว้นี่ ขุดเอาไว้ที่จะปล่อยน้ำมาเลี้ยงต้นไม้ในช่วงฤดูแล้ง ร่องเล็กแต่ว่าได้ปลาเยอะนะ มาดูอีก โอเคครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีปลาไหมเดี๋ยว มีรอยคนมาหาแล้วนี่เนี่ย ไม่น่าจะไม่มีมั้งปลา อ้าวอ้าวมีปลาตัวเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ พอดีปลาลงมาก็ขึ้นได้แหละนะ มันเขาก็ขึ้นไปได้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพอมีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับเอาเอาปลาก่อน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเก็บกล้องก่อนนะเดี๋ยวตกน้ำเยอะแยะเลย ได้มาแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวไป ไปเอาออกใส่ไอ้ใส่กระมังดูกัน <laughs> อาจเป็นไข้หน่อย เดี๋ยวต้องเอาปลามาคัดตัวตัวเล็กเราต้องปล่อยลงบ่อคืนไป ตัวใหญ่ก็ มากินกัน หาปลาได้เช้าเลย อันนั้นเป็นลูกพี่น้อง บอย ไหนวะ ไอ้เจ้าของนาพื้นนี้ เป็นลูกพี่น้องกัน ชื่อบอย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูปลา หาปลาในเช้ากันเมื่อคืนก็ได้กันเยอะนะ ตัวไหนพอจะเอากลับบ้านตัวไหนเราจะปล่อย แต่ว่าจะปูอันตรายมากเลย โอ้โดดเด้งๆเลย ใหญ่ๆมิด เอากลับบ้านนะเอากลับบ้าน <laughs> ตัวใหญ่ไป เอาตัวใหญ่กลับบ้านกัน ปลาหมอตัวใหญ่ พ่อแม่จะกินได้อยู่นะปลาที่มีเกล็ด นะอย่าเป็นปลาดุกปลาอะไรกินไม่ได้ เอาไปไว้ให้แม่ตัวนี้ โอเคปูออกไปแล้วช่างเถอะปล่อยเขาไปนะ ก็ให้เขาไป ไม่ไม่กลัวเขากัดข้าวหรอกเพราะว่าให้เขาไปขยายพันธุ์ เนี่ยปลาช่อน ปลาช่อนแบบนี้นี่ โต